การทำฮอร์โมนนมสด ประโยชน์ของฮอร์โมนนมสดคือ ช่วยให้พืชผักเจริญเติบโตได้ดี ทำให้ต้นและใบของพืชแข็งแรง มีรสชาติหวานกรอบ ใช้ได้ทั้งพืชกินใบและพืชกินผลแทบทุกชนิด ส่วนผสมมีดังนี้ นมสด 2 กล่องหรือ 500 มิลลิลิตร น้ำตาลทรายไม่ขัดขาว 2 ช้อนแกง นมเปรี้ยว 1 ขวด เททุกอย่างรวมกันในภาชนะที่คุณมี แล้วคนให้ทุกอย่างเข้ากันดี เทใส่ขวดพลาสติก เขย่าขวดอีกครั้ง หมักไว้ 3 วันนำมาใช้ได้ อัตราส่วนการใช้ น้ำ 10 ลิตร ต่อฮอร์โมนนมสด 2 ช้อนแกง ราดรดทางดินหรือฉีดพ่นทางใบ 5 วันครั้ง เนื่องจากมันเป็นสารชีวภาพ จึงจำเป็นต้องใช้อย่างต่อเนื่องถึงจะเห็นผลนะครับ ทำไมต้องใช้ส่วนผสมเหล่านี้ นมสดมีโปรตีนและแคลเซียม ซึ่งมีความจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช ทำให้ต้นและใบของพืชแข็งแรง มีรสชาติหวานกรอบ นมเปรี้ยว มีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์มากมายหลายล้านตัว เป็นตัวช่วยย่อยโปรตีนในนมสด ให้แตกตัวเป็นโมเลกุลเล็กๆ ช่วยให้พืชดูดซึมไปเป็นอาหารได้ง่าย น้ำตาลทรายไม่ขัดขาว ใช้เป็นอาหารของจุลินทรีย์ในนมเปรี้ยว ช่วยให้เกิดการขยายตัวและทำให้จุลินทรีย์แข็งแรง และย่อยโปรตีนในนมสดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ชอบก็ติดตาม ไม่ชอบก็ติดตามกันไว้นะจ๊ะ ลาทีมิใช่ลาก่อน สวัสดีครับ